ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและ สมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ ผมขออนุญาต เกริ่นนำสั้นๆเป็นประเด็นนะครับ อยู่สองสองคำถาม คำถามแรกก็คือ ทำไมเราต้องศึกษา เรื่องสุราชุมชน นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองอยาก สื่อสารไปยัง พี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า ศึกษาแล้วได้ประโยชน์อะไร นะครับในเรื่องสุราชุมชนซึ่งกระแสสุราชุมชน ตรงนี้ขณะนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านก็คงติดตามเรื่องนี้อยู่ นะครับ ผมเรียนเป็นประเด็นอยู่ สี่ห้า ประเด็นนะครับประเด็นแรก ผมมองไปที่การแก้ไขปัญหาความยากจนในประเทศไทยเนี่ย ขณะนี้ จี พี พี ของประเทศเนี่ย ผลิตภัณฑ์มวลรวมนี่นะครับ สิบหกล้านล้าน นะครับ ผมจะชี้ให้ท่านคิดตามผมไปนิดหนึ่งนะครับว่า ในสิบหกล้านล้านเนี่ยในปีหกสองนะครับผมใช้ข้อมูลปีหกสองนะครับ ในสิบสองเมืองหลักหัวเมืองหลักซึ่งเราถือว่าเป็นเมืองใหญ่ เช่นเชียงใหม่โคราชภูเก็ตอะไรพวกนี้นะครับนครสวรรค์อันนี้เป็นเราเรียกว่าในสายของมหาดไทยเราเรียกว่าหัวเมืองใหญ่ นะครับ สามารถ ผิด ผลผิดที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมให้แก่ให้แก่ประเทศไทยได้ ตั้งแต่ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้าน ไปจนถึง สามแสนล้าน อันนี้มีแค่สิบสองจังหวัดนะครับ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านก็คือที่กทม นอกนั้นก็ไล่ไปตั้งแต่แปดล้านเจ็ดล้านหกล้านไปจนถึง สามแสนล้าน เพราะนั้นท่านจะเริ่มเห็นภาพว่า จังหวัดที่ทำรายได้ให้กับประเทศเนี่ยก็คือจังหวัดที่เราเรียกว่าสิบสองหัวเมืองใหญ่ ผมไปดูตัวเลข จี พี พี ในปีหกสองนะครับ หกสิบสี่จังหวัดที่เหลือที่เราเรียกว่าเมืองรองเนี่ย มีรายได้ จี ดี พี ที่สร้างให้กับประเทศไทยเนี่ย สองแสนล้าน สอง สองแสนล้านล้านนะครับจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ด ล้าน ก็คือที่แม่ฮ่องสอน ท่านคิดดูนะเมื่อกี้ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านนะครับ ขณะนี้ที่แม่ฮ่องสอนทำรายได้ให้กับประเทศ หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ด ล้านเท่านั้นเอง และถ้าดูตัวเลขลึกลงไปนะครับ มีเมืองอีกเมืองเมื่อกี้เมืองเมืองหลักเมืองรองผมใช้คำว่าเมืองจิ๋วกันแล้วกันนะครับ มีอยู่ห้าในหกสิบสี่เมืองรองเนี่ย มีห้าสิบเมืองที่ผมเรียกว่าเมืองจิ๋ว เมืองจิ๋วคืออะไรครับ สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยต่ำกว่าหนึ่งแสนล้าน มาโดยตลอด ถ้าเราถือว่าประเทศไทยมี เจ็ดสิบหก เครื่องยนต์ แต่ขณะนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเครื่องยนต์จิ๋วๆที่เมืองจิ๋วเนี่ยนะ ที่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านเนี่ยมีถึง มีถึง ห้าสิบ เมืองจิ๋วเนี่ย ผมว่าประเทศไทยเนี่ยแก้จนได้ค่อนข้างลำบากนะครับ ประเด็นที่สองครับ ประเด็นที่สองผมมองอย่างนี้นะครับ หลักคิดในการแก้จนลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยประเทศไทยทำมาสองเรื่อง แต่จริงๆแล้วมีเรื่องที่สามซึ่งเรายังไม่เคยทำเลย เรื่องที่หนึ่งคืออะไรครับ ผมใช้คำภาษาอังกฤษว่า stock นะครับ อันนี้ก็คือเรียกเป็นเรื่องการสงเคราะห์ ก็คือในเมืองจิ๋วเหล่านี้ไม่มีโอกาสแก้จนได้แน่นอนครับ เพราะรายได้ไม่พอนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เรากำลังเจอก็คือว่าในเมืองจิ๋ว ห้าสิบ กว่าเมืองเนี่ย รัฐบาลต้องแก้ปัญหาความยากจนโดยการสงเคราะห์เป็นหลัก เพราะนั้นท่านจะเห็นว่าการแก้ปัญหาสอง เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรพวกนี้เนี่ย ปีหนึ่งเราใช้เกือบ สองแสนล้านนะครับ อันที่สองเนี่ยคือคำว่า flow ก็คือเรื่องการทำมาหากิน การทำมาหากินในที่นี้ผมถือว่าเป็นเศรษฐกิจกิ่งก้านสาขา ยังไม่เป็นลำต้นนะครับ เป็นกิ่งก้านสาขาหมายความว่าไงครับ ก็คือเศรษฐกิจในชุมชนในอำเภอในจังหวัด ซึ่งถ้าท่านดูภาพใหญ่ที่บอกว่า ห้าสิบ เมืองจิ๋วเนี่ยสร้างรายได้ให้ประเทศไม่ถึงแสนล้านเนี่ยนะครับ มีถึง ห้าสิบ เมืองเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในในขั้นตอนที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือคำว่า flow ก็คือเป็นเรื่องทำมาหากิน เรื่องที่สามประเทศไทยยังไปไม่ถึง ก็คือคำว่า system transform transformation นะครับ อันนี้คือระบบที่จีนใช้อยู่ ก็คือระบบเศรษฐกิจที่ผมเรียกว่าเป็นลำต้นนะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังแก้จนโดยเราทำอยู่สองเรื่อง ก็คือ stock กับ flow แต่เราไม่ไปถึง System Transformation เนี่ย ผมก็ไม่เห็นอนาคตของประเทศไทยว่าเราอีกกี่อีกกี่ห้าสิบปีเราจะแก้จนในประเทศไทยได้นะครับ ประเด็นที่สามครับ เราทำอย่างไรครับทำอย่างไรในที่นี้เมื่อกี้ท่านประธานผมได้พูดแล้วนะครับว่าเรามีคำว่า Creative Economy ก็คือ บี ซี จี เนี่ยแหละครับ ก็คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ อันนี้เป็นความหวังใหม่นะครับ Creative Economy เนี่ย ถ้าเราจะทำเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์มันตามมาด้วยอะไรครับ Eco Knowledge Base ก็คือองค์ความรู้ องค์ความรู้ในที่นี้ก็คือภูมิปัญญา กับ นวัตกรรมหรือนวัตกรรมทางสังคมหรือทางเศรษฐกิจก็ได้ นะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยที่ผมพยายามเน้นว่ามันส่งผลสัมฤทธิ์กับพี่น้องประชาชน ก็คือ New S Curve นะครับ New S Curve เนี่ยมันสามารถให้ระบบเศรษฐกิจที่เป็นกิ่งก้านสาขาเนี่ยเป็นลำต้นได้ ซึ่งสภาพัฒน์เขาก็ได้วิจัยแล้วนะครับว่า New S Curve เนี่ย ถ้าลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่เนี่ย จะเพิ่มรายได้ให้ประชากรสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดิมนะสูงกว่าเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเป็นผมใช้คำว่าเป็นผลสัมฤทธิ์ ที่เกิดขึ้น ทีนี้เรื่องที่สี่ผมจะโยงมาที่สุราพื้นบ้านที่แพร่เนี่ยนะครับทำไมเราต้องทำที่แพร่ นะครับ แพร่เนี่ย ตำบลเดียวนะครับที่เราเรียกว่าตำบลเสเอียบที่อำเภอสอง มีประชากรไม่ถึง ห้าพัน คน นะครับ ทำสุราพื้นบ้านที่เป็นผมใช้คำว่าเป็นภูมิปัญญาเพราะเขาทำมากว่าสองร้อยปีแล้วครับ ไม่ใช่เพิ่งทำนะครับ เพียงแต่เขาทำมาสองร้อยปีเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย รายได้จากการเก็บภาษีสุราในเรื่องการผลิตและก็ผู้ประกอบการการขาย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเก็บรายได้เพียง ยี่สิบ ล้านบาท นะครับ พอเราใช้ Economy Knowledge Base ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องภูมิปัญญาแล้วเราไปต่อยอดเอานวัตกรรมเข้าไปใส่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อมูลจาก กรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังนะครับสามารถเก็บภาษีผู้ผลิตและภาษีการขายสุรา ชุมชนในอำเภอเฉพาะตำบลเสเอียบนะ ห้าพัน คนเนี่ย ได้ถึง สี่ร้อย ล้าน ท่านฟังตัวเลขไม่ผิดนะครับจาก ยี่สิบ ล้านกระโดดขึ้นเป็น สี่ร้อย ล้านภายใน สอง ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสี่ หกห้า มันเป็นโควิดผมก็เลยไม่เอาตัวเลขมานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยกระทรวงการคลังเก็บภาษีสรรพสามิตและภาษีซื้อขายเนี่ยนะครับ ได้ ห้าร้อยสิบสี่ ล้าน ตัวเลขก็ท่านก็ฟังไม่ผิดอีกนะครับ จาก ยี่สิบ ล้านกระโดดมา สี่ร้อย ล้านกระโดดมาถึงปัจจุบันเกือบปัจจุบันเนี่ย ห้าร้อยสิบสี่ ล้าน เมื่อกี้ ผมเรียนท่านว่า New S Curve เนี่ย ที่รัฐบาลทำเนี่ย มันกระตุ้นรายได้ให้ประชาชนเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมกำลังจะชี้ให้ว่า สุราชุมชนพื้นบ้านที่เสเอียบตำบลเสเอียบตำบลเดียวนะครับ รายได้เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อยสิบสี่ ล้านจากฐาน ยี่สิบ ล้านเนี่ย คิดเป็นสัดส่วน New S Curve ก็คือ สองพันเปอร์เซ็นต์ ครับ จากรัฐบาลที่ทำในเรื่องอุตสาหกรรมมันเพิ่มมาเจ็ดสิบขณะนี้เพิ่มขึ้นมา สองพันเปอร์เซ็นต์ ครับ อันเนี้ย ผมถึงบอกว่าเป็นคำตอบว่าทำไมเราสนใจ สุราชุมชนที่เสียบนะครับ ประเด็นเกือบประเด็นสุดท้ายนะครับ การศึกษาเนี้ยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสี่ เราตั้งแต่สมัย พี่คำนูนสิทธิสมานเป็นประธานอนุชุดนี้นะครับ เราใช้เวลาศึกษาหนึ่งปีห้าเดือนครับ วันนี้ใช้เวลาไปหนึ่งปีห้าเดือนโดยมีไปร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าในการศึกษาวิจัยเป็นเอกสารที่ออกมาในเล่มปัจจุบันนี้นะครับ ผมเรียนท่านว่า เรามีประกาศกระทรวงการคลังเรื่อง วิธีบริหารสุรา ตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ เราเรียกว่าฉบับที่สาม อันนี้ อนุญาตให้จำหน่ายสุราเสรี แล้วก็มีฉบับที่สี่ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก การได้รับอนุญาต การจำหน่ายสุราเสรีเนี่ยเริ่มกำหนดเงื่อนไขว่า ต้องได้รับอนุญาตจากกรมสรรพสามิต กำหนดเงื่อนไขให้ใช้เครื่องจักร ต่ำกว่าห้าแรงม้า ใช้คนน้อยกว่าเจ็ดคน อันนี้ผมถือว่าเป็นการเหลื่อมล้ำนะครับคุมกำเนิด สุราแช่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรามี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โรงงาน สุรากันเรามี หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก โรงงาน หลังจากนั้นมันก็ดาวลงมาตลอดครับเหลือไม่กี่แห่ง ยกเว้นที่แพร่เขาสู้ด้วยตัวเอง ราชการไม่ได้ลงไปส่งเสริมนะครับน้อยมาก ผมกำลังจะเรียนว่า รัฐบาลชุดนี้ ได้ออกประกาศพรบ ประกาศกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ที่ผ่านมาเนี่ยครับต้นเดือนนี้เอง อันนี้เป็นการปลดล็อก ก็คือจาก ไม่ไม่ไม่เกินห้าแรงม้าไม่เกินเจ็ดคนเนี่ยนะครับรัฐบาลขยายไปเป็น ห้าสิบแรงม้า ห้าสิบคน นะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าอันนี้เป็นอานิสงส์ของสุราชุมชนอย่างน้อย ที่ผมเรียนให้ท่านว่ามันโต สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ New S Curve นะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็เป็นข้อมูลของกรมสรรพสามิตครับ ไม่ไม่ได้เอาข้อมูลอื่นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเรียนท่านว่าการสรุปแล้วนะครับการแก้จนลดความเหลื่อมล้ำประเทศไทยเนี้ย ผมเห็นวิธีทางเดียวก็คือ ต้องมุ่งไปในเรื่องเศรษฐกิจฐานราก ตราบใดที่ท่านแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานรากได้ท่านก็เห็นตัวอย่างที่แพร่แล้วเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยทางอาจารย์เขาจะมาอธิบายให้ท่าน แล้วก็ถ้าท่านมีคำถาม นะครับท่านประธานสังสิทธิ์กับผมแล้วก็ทีมงานก็พร้อมจะรับคำถามตอบคำถามและรับข้อเสนอแนะ ของท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับก็ขออนุญาต ท่านประธานขออนุญาตเชิญอาจารย์ ทางสถาบันพระปกเกล้าครับอาจารย์บีครับครับ